รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะกับผู้ชมที่มีเอว 30 นิ้วบวกบวก ผู้ชมที่มีเอวน้อยกว่า 30 นิ้วควรได้รับคำแนะนำ เนื่องจากรายการนี้เป็นรายการที่เที่ยวจริง กินจริง อ้วนจริง ไม่มี stand-in
เริ่มกันด้วยอาหารอิตาเลียนของชังโกะรีสอร์ทค่ะ
อันนี้สภาพเย็นมากหลังจากไปตรวจสภาพรถมานะคะ อันนี้เป็นชังโกะ พาสต้านะ แล้วก็มี หมูทอดเป็นคัตสึนะคะ อันนี้เป็นซอสของร้านชื่อร้านชังโกะไง ก็เลยเป็นพาสต้าชังโกะ
นี้เป็นสปาเกตตี้ราดซอสแล้วก็เป็น หมูทอดนะคะคัตสึนะ
อันนี้เป็นสปากราแตงสปาเกตตี้นะคะ น่ากินไหมกำลังเดือดปุดๆเลยเห็นไหมปุดๆปุดๆที่แท้นานเพราะว่ามัน สั่งกราตังไปนี่เอง อันนี้นะคะเป็นชีสแล้วก็เป็นเนื้อปูนะ น่ากินนะ โออิชิเดสกะมาดา โด
美味しいです。
หืม
美味しいです。
โออิชิเดส สปาเกตตี้กราตังจ้า กินสปาเกตตี้สไตล์ญี่ปุ่น
Three, two, one, action!
ก็ต้องสูตรเหมือนสูตรบะหมี่อยู่ดีนะครับ
ต่อด้วยอาหารอินเดียที่ร้านนิวเดลีไมบาชิค่ะ เป็นร้านอินเดียที่อยู่ในญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยจะมุ้งมิ้งกินกล่องแก้วอย่างนี้ละค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเมนูนะคะเทนจิคุเคอรี่อุด้งค่ะ
วันก่อนเพิ่งคุยกับเพื่อนนะคะว่าสงสัยจะอยู่ญี่ปุ่นนานไปเพราะเริ่มอ่านคำว่าอุดรธานีเป็นอุด้งธานีแล้วว่า
Oh no!
ส่วนอันนี้นะคะเป็นเซตอาหารกลางวันนะไก่ทันโดรินะคะ 650 เยน ถ้าเพิ่มอีก 200 เยนเป็น 850 เยนเนี่ยก็จะได้ปริมาณเนื้อไก่เป็น 1.5 เท่า แล้วก็จะเลือกข้าวได้ว่าข้าวขาวหรือข้าวเหลืองก็ได้ค่ะ เป็นเมนูแนะนำจากเชฟอบังเลยนะคะ เห็นไหมขนาดโลโก้อะไรที่มันมาอยู่ญี่ปุ่นมันก็จะกุ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยแหละค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเมนูทั้งหมดของร้านนะคะ ส่วนมุมขวานั้นก็จะเป็นบุฟเฟ่เครื่องดื่มสามารถดื่มได้ไม่อั้นในราคา 150 เยนเท่านั้นเองค่ะ ดิฉันเห็นโลโก้ร้านนี้แล้วแบบถูกอกถูกใจมากเลยค่ะอบังอะกุ๊กกิ๊กจัง และนี่เป็นเมนูเด็ดนะคะชัยเนี่ยดื่มไป4แก้วค่ะ น้ำตาลจุกอกมากเลยค่ะ แล้วนี่ก็เป็นนานนะคะกับแกงกะหรี่พรีเมียมนะ แต่ว่านานเนี่ยจะยาวไปไหนเนี่ย กล้องเกือบจะถ่ายได้ไว้ไม่หมดนะคะ มาแล้วมาแล้ว แกงกะหรี่พรีเมียมของเรานะคะ เป็นของผู้หญิงกินก็จะต้องมีผักเยอะอย่างนี้แหละค่ะ ส่วนอันนี้ที่เลือกไปนะคะ เป็นข้าวเหลืองนะ ก็จะได้ดูแบบว่าไม่ใช่ข้าวสวยธรรมดา เพิ่งเห็นนะคะว่าแครอทยังเป็นรูปช้างเลย นี่เธอล้อฉันหรือเปล่าเนี่ย ส่วนอันนี้เป็นพายสับปะรดกับไอติมเมลอนค่ะ อันนี้เป็นเฉพาะของ lady ก็เลยได้ไอติมมาเพิ่มนะ
จิ้ม นานจิ้มแกงกะหรี่อินเดียนะคะ เผ็ดนิดนึงอร่อยดี อันนี้เป็นแคชเมียร์เคอรี่นะ เห็นไหมเป็นรูปช้างด้วย วะช้างจมน้ำ ช้างจมน้ำ กินกับข้าวสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ ใช่ 食べてみるลองกินดูนะ เป็นแกงกะหรี่อันเดียวกันกับอันนั้นนะคะ เพราะนั้นมันรสชาติเผ็ดนิดนึง เขาบอกว่าเผ็ดระดับ5ของที่นี่นะ
กินในร้านเยอะแล้วเราก็มากิน food court กันบ้างนะคะ นี่ร้าน Pepper Lunch นะใน food court ค่ะ
โอ้ยเจ้านี้
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมาก
อร่อย อืม食べないの
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยนะ
อืม
อืม อืม
มาต่อที่นากาซากิจัมปองนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารที่ food court เหมือนกันค่ะ วันไหนเบื่ออาหารสไตล์ญี่ปุ่นแบบอุด้งโซบะราเมงนะคะ ก็จะมากินอาหารแบบเส้นๆสไตล์จีนๆกันบ้างค่ะ อันนี้ของตากล้องนะคะ เธอกินราเมงแบบผักบึ้มๆเลยค่ะ ดูสายคลีนมากๆเลย
อันนี้ นากาซากิซาระอุด้งนะคะ อันนี้ 620 เยน เพิ่ม 100 เยนเนี่ยก็จะได้เส้น 2 เท่า แล้วอันนี้ก็จะเป็นนากาซากิ จัมป้งนะคะ อันนี้ 590 เยน เพิ่มเส้น 2 เท่าเนี่ยไม่เสียตังค์เพิ่มนะคะ อร่อย โอเค กินกันเลย อันนี้นะคะจะเป็นเส้นหมี่กรอบนะ แล้วก็เขาไปทอดเหมือนหมี่กรอบร้านหน้าบ้านเรานะ แล้วก็จะกินกับมัสตาร์ดนะคะ มัสตาร์ดอันนี้ก็อร่อยดีนะ เคยกินละ แต่ว่าเนื้อสัตว์ไม่เยอะนะ เน้นผัก
ส่วนอันนี้เป็นเมนูที่เขาจัดไว้นะคะ มีเป็นเซตก็มีเซตข้าวผัด เซตเกี๊ยวซ่านะคะ ส่วนอันนี้เป็นราเมงฮอกไกโด corn butter มิโซะนะคะ ก็คือมีทั้งข้าวโพดเนย แล้วก็เป็นซุปแบบมิโซะค่ะ ตามสไตล์นะคะ ข้าวหวานข้าวหวานสลับกันไป อันนี้เป็นเค้กตามซูเปอร์นะคะ ก็น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยเนาะ อดใจไม่ไหวก็ต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านมาทุกทีเลยค่ะ น่ากินใช่ไหมล่ะ แอบชงชาไทยกินเพิ่มอีกต่างหากไม่อ้วนให้มันรู้ไปค่ะ คราวก่อนติดใจเมืองอุตสึโนมิยะนะคะจำได้ไหมว่าอะไรชื่อดังของเมืองนี้
เรามากินร้านนี้กันค่ะ เกี๊ยวซ่า เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน วันนี้เรามากินเกี๊ยวซ่ากันนะคะ อยู่อุซึโนมิยะนะ มีทั้งข้าวผัดแล้วก็เกี๊ยวซ่า แล้วก็ปีกไก่ทอด เกี๊ยวซ่าสั่งมาสามจานจ้า กินกันให้ตายไปเลย จุกกันไปข้าง นี่เก็บกดอะไรกันมานี่ อร่อยไหม อร่อยมาก กิน มิเซเตะ ทาเบเตะ อร่อยใช่ไหมล่ะ โอเค อาริกาโต จะมากินข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดนี้เป็นข้าวผัดอาหารจีนนะ รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง โอเคอะข้าวผัดจีนมันจะแห้งๆนะ อร่อยดี จะมีกุ้งเล็กๆอยู่ แล้วก็อันนี้เป็น เกี๊ยวซ่านะคะ ชิมน้ำจิ้ม
พอดีที่ร้านไม่มีที่จอดรถนะคะ เราก็เลยอาศัยจอดรถในห้างแล้วก็เดินไปที่ร้านเอานะคะ ที่เห็นสัญลักษณ์ต้นไผ่เนี่ยนะคะ ก็เป็นการอวยพรวันปีใหม่ของญี่ปุ่นค่ะ ในห้างก็มีโชว์ชุดกิโมโนสวยๆให้ดูด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นร้านที่ขายเป็นเซตอาหารกลางวัน แล้วก็ตู้กดก็จะเป็นตู้กดเครื่องอย่างนี้นะคะ เลือกที่เราอยากจะได้เลยนะคะ มีเมนูอาหารให้ดูด้วยค่ะ เลือกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซบะอูด้งหรือว่าเป็นข้าวหน้าต่างๆค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีที่กั้นเป็นล็อกๆด้วยค่ะ
วันนี้นะคะที่จะกินนะเป็นเซตนี้นะ เซตนี้ก็จะมีทั้งโซบะแล้วก็มีข้าว แล้วก็มีตัวคล้ายๆคัตสึด้งแต่ว่าเป็นแค่กับแล้วเดี๋ยวข้าวแยกมานะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าไอตัว เส้นโซบะของเราอ่ะเราจะกินเป็นเย็นหรือเป็นร้อน เราก็เลือกเมื่อกี้เลือกร้อนมาเพราะว่าที่นี่อากาศเย็นๆหน่อยนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็มีเมนูค่อนข้างเยอะนะ
มุมนี้เราสามารถตักเครื่องปรุงต่างๆได้เองเลยค่ะ
อันนี้นี่เป็นเซต โซบะนะคะเทมปุระโซบะนะ ก็จะมี เทมปุระมาแล้วก็ มีน้ำจิ้มโชยุเอาไว้จิ้มกับโซบะนะคะ นี่เส้นโซบะ น่ากินไหม เมื่อก่อนไม่กินเส้นเลยนะ แล้วก็อันนี้ต้นหอมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกรอบๆ เราสามารถตักเองได้ว่าจะเอาเยอะแค่ไหนนะคะ เขามีในโซน <coughs> ที่ให้เราตักได้ นี่ก็มีกุ้ง มี คาโบจะก็คือเป็นฟักทอง แล้วก็มีเป็นผักทอดนะคะ อันนี้เป็นเซตโซบะร้อนกับว้าย โดนเอามาโปะให้เต็มไปหมดเลย แล้วอันนี้ก็จะเป็นคัตสึด้งนะคะ ที่เราสั่งไปก็จะเป็นหมูทอดนะ แล้วเราก็แยกกับข้าวมานะคะ ปกติข้าวมันไม่ได้ใส่พวก กุ้งทอดอะไรเทมปุระอะไรมานะ นี่พอดี ผู้ชายเอามาใส่ให้ อันนี้พริกลำลามค่ะ
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ